เดี๋ยวนั่นควันอะไรอ่ะใครมาเผาหญ้าเหรอ
ใช่เหรอแม่
นั่นไง ควันอยู่ตรงรถพี่สา
จริงด้วยแม่
ไหนอะพี่
นั่นไง
จริงด้วย
แล้ว
ควัน
ทำไงดีอ่ะ
เร็วๆหา
พี่สา
วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวไปซื้อแกงถุงมา แต่เจ้านี้เขาก็น่ากินอยู่นะ เจ้าประจำเลยเนี่ย มีแต่กับข้าวที่ฟิลชอบทั้งนั้นเลย แกงหน่อไม้วันนี้น่ากินจัง ไข่พะโล้ด้วย
แม่วันนี้มีอะไรกินบ้างอ่ะ
ฟิลทำไมวันนี้ตื่นเช้าจังปกติเห็นตื่น9 โมงมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็ลาเต้อะแม่ขึ้นห้องมาร้องเสียงดังโวยวายเลยอ่ะหนูนอนไม่หลับก็เลยตื่น
ก็แม่บอกแล้วว่าอย่าเอาลาเต้ขึ้นไปนอนด้วยลาเต้ชอบร้องกวนเนี่ยกับข้าวมีหลายอย่างเลยลูก
โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะแม่
ใช่จ้านี่ของชอบของหนูทั้งนั้นเลยนะ
โอ้โหมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นอ่ะแม่
ถ้าหิวก็ตักข้าวกินเลยสิลูก
ค่ะแม่
ฟิล รถใครมาจอดหน้าบ้านเราอ่ะลูก
จริงด้วยแม่เขามาส่งของหรือเปล่า
ออกไปดูหน่อยแล้วกันลูกไป
อ้ายถึงบ้านพี่เดือนแล้ว สวัสดีค่ะพี่เดือน
สาเองเหรอพี่ก็นึกว่าใครมาจอดรถหน้าบ้านพี่
ก็สาเองแหละพี่
หนูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าพี่สาขับรถเป็นด้วยอ่ะ
พี่นะขับเป็น แต่พี่ไม่ค่อยขับมาหา ก็บ้านเราอยู่ใกล้กันแค่นี้เองอะฟิล
ค่ะพี่สาผู้หญิงขับรถกระบะเป็นนี่เท่นะเนี่ยวันหลังสอนหนูขับบ้างนะ
ได้สิ ขับไม่ยากหรอก ไว้พี่สอนให้นะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเข้าบ้านข้างนอกมันร้อนวันนี้พี่ดูอุณหภูมินะตั้ง40 องศาไปไปรีบเข้าบ้าน ร้อนมาก วันนี้ว่างเหรอสาถึงได้ไปหาพี่ได้
ก็ว่างนะพี่ก็แดดแบบเนี้ยไม่รู้จะไปไหนมาบ้านพี่ดีกว่าพี่อย่าเปิดแอร์ทั้งวันเลย
ไม่เปิดไม่ได้หรอกสา อากาศร้อนแบบนี้อยู่ไม่ได้หรอก
ค่ะพี่เออว่าแต่กินข้าวกันหรือยังอ่ะออกไปซื้อกันไหม
พี่ออกไปซื้อมาแล้วไปกินด้วยกัน
จะดีเหรอพี่
ไปพี่สาไปกินข้าวกันมีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลย
ไปพี่ซื้อมาตั้งหลายอย่าง
โหพี่เดือนมีแต่ของน่ากินมากเลยนะเนี่ย
นั่ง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 เดี๋ยวพี่ตักข้าวให้เปรี้ยวตักน้ำลูก
ได้ค่ะ
มาเลยจ้า ข้าวกัน เจ้าเนี้ยแกงเขาอร่อยมากเลยนะ กินเลยสา
ขอบคุณค่ะพี่เดือน
กินเยอะๆนะ
ได้ค่ะ ฟิลเปิดเทอมวันไหนหรอ
เปิดวันที่13พฤษภาค่ะพี่สาปิดแป๊บเดียวจะเปิดเทอมอีกแล้วไวมาก
จ้าฟิล
ฟิลเปิดเทอมอ่ะต้องตื่นเช้านะลูก จะตื่นสายเหมือนตอนปิดเทอมไม่ได้นะ
ค่ะแม่หนูไม่อยากเปิดเทอมเลยอ่ะไม่อยากตื่นเช้า
แล้วปกติไปเรียนเนี่ยฟิลตื่นกี่โมงหรอ
หนูตื่นตี 5:30ค่ะพี่สา
โห ตี 5:30เลยเหรอ
ก็เขาไปเรียนไกลก็ต้องตื่นแต่เช้า ถ้าตื่นสายก็ไปสายสิสา กว่าเขาจะทำอะไรเสร็จอีก ไปไปรีบกินข้าว
หมูทอดอร่อยนะแม่
ฝากกินยัง
ยังเลย
ผัดวุ้นเส้นเขาให้เยอะมากเลยนะเนี่ย
โอ้โหอันนี้ร้านไหนเนี่ยแม่
ร้านประจำเจ้าเนี้ยเขาอร่อยอุ้ยผัดวุ้นเส้นอร่อยจ้ะ
ค่ะยังไม่กินเลยอะแต่พวกเนี้ยอร่อยนะ
อืม
อืม
อันนี้อร่อยทุกอย่างเลยนะเนี่ย ตักกินเยอะๆนะ
ค่ะ
ข้าวในหม้อมีอีก
อืม
ดีเลย อร่อยกันไหมเนี่ย
อร่อยมาก
อร่อยค่ะ
เดี๋ยว นั่นควันอะไรอ่ะ ใครมาเผาหญ้าเหรอ
ใช่เหรอแม่
นั่นไง ควันอยู่ตรงรถพี่สา
จริงด้วยแม่
ไหนอะพี่
นั่นไง
จริงด้วย
แต่ควันอ่ะมันออกมาจากรถสานะ
จริงพี่
หรือว่าไฟไหม้รถพี่สา
เฮ้ยแย่แล้ว
ไปดูกันเร็ว ควันอะไรเต็มรถพี่สาเลยอะ
ใช่
อะไรอย่างนั้นอะ
ควันอะไรอ่ะ
หรือว่ารถพี่สาจะไฟไหม้
เฮ้ยสารีบไปเปิดประตูรถเลย
เฮ้ย
แม่เปิดข้างหลังเร็ว
หืมควัน
อะไรเนี่ย
ผ้าผ้าผ้า
ทำไงดีอะ
เร็วๆค่ะ
พี่สา
หาพัดมาพัดไหมลูก ดีนะดับไฟทันไม่งั้นเอาไฟไหม้รถแน่เลยสา
จริงด้วยพี่
โอ้ย
โอ้โหพี่ดูดิ ไฟไหม้ขวดน้ำเนี่ย
จริงด้วยสา รูเบลเลอร์เลยอ่ะ
แม่ดูสิตรงขวดอะมีรอยไหม้ด้วยนะหรือว่าแดดส่องสะท้อนกระจกแล้วก็มาโดนขวดทำให้ขวดละลายแล้วก็ไฟไหม้
อันตรายมากเลยนะเนี่ย
จริงพี่ถ้าไม่เห็นเนี่ยแย่แน่เลย
ดีนะเนี่ยระดับทันอ่ะ
จริงแม่เพื่อนๆอันตรายเกิดได้ทุกที่ทุกเวลานะคะเวลาลงรถเนี่ยก็อย่าลืมเอาขวดน้ำลงรถไปด้วยนะคะไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายแบบพี่สาได้ค่ะแล้วอีกอย่างนะคะช่วงนี้อ่ะหน้าร้อนแดดแรงดูแลตัวเองกันด้วยนะ
ใช่ค่ะไปเข้าบ้านดีโอ้โห